สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทุกคนทำไข่ตุ๋นญี่ปุ่นค่ะ เป็นไข่ตุ๋นที่ทำง่ายนะคะ โดยใช้กระทะเพียงใบเดียวค่ะ สำหรับวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมต่างๆนะคะ กบก็จะเขียนไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปอีกทีนึงนะคะ เพื่อนๆเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบหลักวันนี้นะคะก็คือไข่ไก่ค่ะ ใช้ไข่ไก่เบอร์ M 2 ฟองนะคะ แล้วก็มีเนื้อสะโพกไก่แล้วก็กุ้งนะคะ สำหรับเครื่องที่เราจะเอาใส่ไข่ตุ๋นนะคะ ไม่ต้องมีครบพร้อมแบบกบก็ได้นะคะ ก็จะมีปูอัดลูกชิ้นปลานะคะ ผักก็จะมีเห็ดนะคะ ถั่วแระแล้วก็ลูกแปะก๊วย แล้วก็ใบมิสปะนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ต้นหอมได้นะคะ อันนี้นะคะเป็นใบมิซึบะค่ะ แล้วก็มีน้ำดาชินะคะ ใช้ 3 เท่าของน้ำหนักไข่นะคะ โชยุค่ะ ใช้โชยุสีอ่อนนะคะ มิริน แล้วก็เกลือนะคะ ไม่มีโชยุสีอ่อนนะคะ ใช้โชยุธรรมดาได้นะคะ หรือใช้ซีอิ๊วขาวแทนได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาหั่นไก่นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อไก่จะได้สุกง่ายนะคะ หั่นไก่เสร็จแล้วนะคะ ก็มาแกะเปลือกกุ้งแล้วก็เอาเส้นดำหลังกุ้งออกค่ะ ไก่และกุ้งนะคะ เราจะลวกด้วยน้ำร้อนจัดแบบนี้นะคะ เพื่อล้างเอากลิ่นคาวต่างๆออกนะคะ หลังจากที่เตรียมเครื่องทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตีไข่กันค่ะ เคล็ดลับการตีไข่ให้เกิดฟองน้อยที่สุดนะคะ ก็คือเอาตะเกียบนะคะ แตะกับพื้นกะละมังนะคะ แล้วก็ตีไข่ขาวกับไข่แดงให้เข้ากันแบบนี้นะคะ พอไข่ขาวกับไข่แดงเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาน้ำดาชินะคะ ใส่ลงไปค่ะ หลังจากที่ใส่น้ำดาชิลงไปแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยมิรินนะคะ โชยุสีอ่อนนะคะ ไม่มีก็อย่างที่บอกนะคะ ใช้ซีอิ๊วขาวได้เลยค่ะ เกลือค่ะ อัตราส่วนเครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ เขียนไว้ละเอียดในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กรองไข่ด้วยกระซอนนะคะ แนะนำให้ใช้กระซอนตาถี่นิดนึงนะคะ จะทำให้ไข่ตุ๋นของเรามีเนื้อเนียนขึ้นนะคะ ค่ะต่อไปเราก็เอาเครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะใส่ลงไปในถ้วยค่ะ สำหรับเครื่องนะคะ ก็ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะอยากจะใส่อะไรก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะหรือ จะไม่ใส่อะไรลงไปเลยก็ได้นะคะไม่ผิดค่ะ หลังจากที่ใส่เครื่องทุกอย่างลงไปแล้วนะคะก็เติมไข่ลงไป ให้เหลือขอบนิดนึงนะคะประมาณ2ส่วนของถ้วยนะคะ ส่วนไก่แล้วก็กุ้งที่เหลือแล้วเครื่องต่างๆที่เหลือนะคะกบก็จะใส่ถ้วยอีกใบหนึ่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไว้ตกแต่งไข่ตุ๋นนะคะตอนที่ตุ๋นออกมาแล้วอีกรอบนึงนะคะ เติมน้ำดาชิลงไปนะคะพอให้ท่วมเครื่องนะคะเครื่องก็จะได้มีรสของดาชิด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาถ้วยด้วยกระดาษฟอยล์นะคะ ค่ะต่อไปเราก็มาเตรียมตุ๋นไข่กันนะคะวางผ้าขาวบางที่ก้นกระทะนะคะ เราก็วางถ้วย ไข่ตุ๋นนะคะลงไป ในกระทะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำร้อนนะคะลงไปให้สูงประมาณ1/3ของกระทะนะคะ แล้วก็ใช้ไฟแรงต้มนะคะจนน้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะก็ปิดฝานะคะแล้วก็ เบาไฟใช้ไฟอ่อนสุดนะคะ ตุ๋นไข่ประมาณ 10-15 นาทีนะคะขึ้นอยู่กับถ้วยที่เราใช้ ทำไข่ตุ๋นด้วยนะคะวันนี้กบใช้ถ้วยใหญ่นะคะก็จะประมาณ 15 นาทีนะคะแล้วถ้วยค่อนข้างจะหนาด้วยนะคะวิธีเช็คไข่ตุ๋นว่าสุกหรือยังนะคะโดยการเอียงถ้วยไข่ตุ๋นดูนะคะถ้าไม่มีน้ำไข่ไหลออกมาแล้วนะคะถือว่าไข่สุกแล้วค่ะ ก็ปิดฝานะคะปิดแก๊สทิ้งไว้แบบนี้อีก10นาทีนะคะระหว่างนี้นะคะเราก็จะมาทำน้ำราดไข่ตุ๋นกันค่ะเพื่อเพิ่มความน่ากินให้ไข่ตุ๋นมากยิ่งขึ้นนะคะใส่น้ำดาชิลงไปครึ่งถ้วยนะคะปรุงรสด้วยเกลือค่ะ แล้วก็ใส่น้ำละลายแป้งมันนะคะ ลงไปแบบนี้นะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆเคี่ยวน้ำไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งมันสุกนะคะ ก็คือ มีความข้นหนืดขึ้นแบบนี้นะคะ น้ำก็จะเริ่มใสขึ้นแบบนี้นะคะ หลังจากที่พักไข่ตุ๋นแล้วนะคะ เราก็จะเอาไข่ตุ๋นมาแต่งหน้ากันอีกรอบนึงนะคะ เครื่องต่างๆที่เราเอาตุ๋นพร้อมกับไข่เมื่อกี้นะคะ ก็สุกพอดีนะคะ ก็จัดแต่งกันได้ตามความชอบเลยค่ะ ชอบทานอะไรก็ใส่ไปเยอะๆก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่ตุ๋นในกระทะนะคะ ต่อไปเรามาราดน้ำที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็นตัวนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่ตุ๋นง่ายๆ จากกระทะเพียงใบเดียวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ น่าทานใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบ อยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ